กล้วยไม้ไซยักษ์ช้างแดงชุมพร ต้นนี้มีการแทงช่อดอก ก้านยาวออกมา ได้เห็นได้ชมกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร เริ่มมีการแทงช่อดอกออกมา เดี๋ยวเรามาชม ลำต้นและก็รากการแทงช่อดอกของเขา ต้นใหญ่ๆ จาก ลักษณะความสูงของต้นเขา กล้วยไม้ไซยักษ์ไซใหญ่ มีชื่อว่าช้างแดงชุมพร ลำต้นไซยักษ์ใหญ่ๆ ลักษณะต้นนี้ จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กพาทุกท่านมาชม การแตก รากของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ช้างแดงชุมพรต้นนี้มีการแทงช่อดอกออกมา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ช่อดอกของช้างแดงชุมพร ลักษณะการแทงช่อดอกของเขา ต้นนี้มีการแทงช่อดอกออกมาแล้ว ก้านดอก มีลักษณะที่ใหญ่มากเลยนะคะ จากติ่งเล็กๆ จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กพาทุกท่านมาชมติ่งดอกช้างแดงชุมพร นี่เป็นก้านดอกของเขาที่มี ลักษณะการแทงออกมา ลักษณะก้านดอกช่อดอกจะมีลักษณะที่ ใหญ่แล้วก็ยาวออกมาสมชื่อ ช้างแดงชุมพรเลยนะคะ สำหรับก้านดอกของเขามีการยืดยาวออกมา ต้นใหญ่ก้านดอกก็จะมีลักษณะ ที่ ก้านยาวแล้วก็ ดอกก็จะมีลักษณะที่เป็น พุ่ม ลักษณะใหญ่สมกับต้นของเขา นี่เป็น ก้านดอกช่อดอกช้างแดงชุมพรที่มีลักษณะการโตยังไม่เต็มที่นะคะ อันนี้จะเป็น ก้านที่ยื่นออกมาพร้อมที่จะ มีกลีบดอกออกมา อันนี้การยืดของก้านดอกของเขายัง ยื่นไม่ออกมาไม่ยังไม่เต็มที่นะคะ ลักษณะลำต้นใหญ่ๆต้นนี้มีการ แทงช่อดอกออกมา ก็ต้องใช้เวลาในการ ยื่นยาวออกมาเต็มที่นะคะถึงเขาจะมีลักษณะ การบานของช่อดอกออกมา ช้างแดงชุมพรในกระถางต้นนี้มีการแทงรากออกมา เริ่มแทงรากออกมาเดี๋ยวติ๊กพามาชมเลยนะคะ ใบหนาๆใหญ่ๆชี้ตั้งขึ้นลักษณะแบบนี้ การทิ้งใบก็เป็นเรื่องปกติของกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ ต่างๆนานาเลยนะคะ สำหรับการทิ้งใบ ต้นนี้ ตรงนี้จะหลุดใบทิ้งใบนี่ค่ะใบที่เขา มีการ ทิ้งใบแล้วก็จะเห็นเด่นชัดตรงนี้ตรงที่บริเวณที่ทิ้งใบ ก็จะเห็น นี่คือรากของเขานะคะ รากที่เขามีการแทงออกมา ในตรงนี้เลยนะคะ ตรงลำต้นของเขาจะมีการแทงรากออกมาเพื่อที่จะเลื้อยเกาะติดกับ ไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะมีราก เนี่ยค่ะที่ยื่นแทงออกมา นี่เป็นรากของ ช้างแดงชุมพรที่ปลูก ได้สักพักหนึ่ง ก็เริ่ม มีการแทงราก ให้เห็น เดี๋ยวมาดูรอบๆฝั่งนี้กันอีกค่ะ ฝั่งนี้ รากของช้างแดงชุมพรในช่วงฤดูกาลที่ลงปลูกใหม่ ก็จะเริ่มมีรากแทงออกมา เริ่ม ความสมบูรณ์ของต้นของเขาก็จะเริ่ม แทงรากออกมาให้เห็นให้ชมกันนะคะ สำหรับกล้วยไม้ไซยักษ์ไซใหญ่นี้จะเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยง อยู่ในป่าอยู่ตามธรรมชาตินะคะ การดูแลถ้าเรารดน้ำเป็นประจำทุกวัน ก็จะทำให้ต้นไม้มีความสมบูรณ์ได้ โดยการไม่ ฉีดพ่นปุ๋ย การดูแลของกล้วยไม้ช้างแดงนี้จะชอบน้ำนะคะ การรดน้ำก็จำเป็นและก็สำคัญมากเลยนะคะ สำหรับช้างแดงต้นใหญ่ๆนี้ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกไว้ประดับบ้าน ต้นใหญ่ๆสูงๆเลยนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากสำหรับช้างแดงนี้กระถางต้นนี้ การแทงช่อดอกเขาก็มีการยืดยาวออกมา เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันอีกทีในช่วงที่ ก้านดอกของเขามีการยืดยาวเต็มที่แล้วก็มีพร้อมที่จะบาน เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกันอีกทีนะคะ ติ๊กก็ได้พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ฤดูการแทงช่อดอกของเขา ก้านดอกมีการยืดยาวออกมา นี่คือความภาคภูมิใจสำหรับผู้ที่เลี้ยงกล้วยไม้มี การแทงช่อดอกออกมา รากก็เป็นส่วนสำคัญในการแทงออกมาใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ